ได้บ่เงินมานี่
บ่ได้มื้อนี้
บ่ได้ครับ
โดย
ไปเบิดมือบ่ได้ครับ
แม่น ว่าไปว่าสิได้เงินมันบ่ได้
โอ้ลูกบ่อยากกินปัจจีปะเตบาดนี่
โดย
เพิ่นสั่งบ่
เพิ่นสั่งแล้วคันได้เงินซื้อมาให้ในเด้อบ่บ่ได้กิน
เพิ่นให้บ่
เพิ่นก็ให้หั้นแหละ
อ๋ออยากได้อยากอยากกินปัจจีนะ
กิน โดย
อืม ตากระบาบเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็บ่จังได้เฮ็ด
โดยมันเคยได้กินอะไรเด้
เพิ่นเคยได้กินตอนพ่อเพิ่นยังอยู่บ่
โดย
พ่อเพิ่นยังอยู่เพิ่นซื้อมาให้หลายบ่
ซื้อเทื่อหาก้อนมา
ห้าก้อน
โดย
กินบ่เบิดต้องหาก้อนเนาะตอนเพิ่นได้เงินเดือนเนาะ
โดยฮอด สองมื้อกินอยู่หั้นแหละ
เออผิดหวังบ่นี่
แม่นว่าสิได้เงินแล้วว่าเอ้ยสิซื้อมาให้ดอกว่าบ่ได้
เออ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  เอาเปิดภาพขึ้นมาก็อยู่ที่เฮือนสาวแตงอ่อนพี่น้องเนาะ ก็คือมื้อนี้สาวแตงอ่อนคือได้สายไฟพี่น้องเนาะ ได้สายไฟเจ้าชาติไปยังอะน่ะ คือว่าบูทางนั้นปู อ๋อที่จะพี่น้องเนาะสาวแตงอ่อนมาตั้งแต่ธนาคารว่าซั่นซะฮะเด้อก็ทักทายสบายดีชาวเอ้ยเอ้ย สบายดี เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเบิดสุหมอกสุบอนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เบาลี่ก็อยู่ที่เฮือนสาวแตงอ่อนพี่น้องเนาะ กลับมาหาเรามื้อนี้ก็ จักเราได้เงินหรือบ่ได้พี่น้องเนาะเฮาก็บ่ทันได้เว้าเด้นี่ก็ได้ ยังบ่จักคือกันพี่น้องเนาะเพราะว่าพอเราชุนก็ตายไปได้หึงแล้ว เอฟ ซี ก็ลุ้นว่าเราสิได้เงินหรือบ่แต่ว่าจักเราสิได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ อ้าวคลิปนี้มีคำตอบเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนคือเห็นแล้วต่อสายไฟพี่น้องเนาะไป ไปรับไปชมน้ำกันพี่น้องเบิดสุผู้สุคน ฮะสบายดีชาวแตงอ่อน
สบายดี
โอ้มาแต่ไสมื้อนี้เทโนบ่
แม่น
เอ้า
ไปเบิ่งเงินค่ะไปเบิ่งก็บ่ได้
อ้าว เฮ็ดได้ยังบ่ได้ ซื้อสายไฟอันนี้เงินแต่ไส
จักเพิ่นเป็นหยังซื้อสายไฟก็ นางตุ๊กตาติดนี่แหละเพิ่นเอาให้
โอ้ที่ว่าเงินเดือนออกมาก่อนว่า
เพิ่นใช้ แม่น
บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อก็คือว่าแล้วเนาะเพิ่นก็เสียแต่โดนแล้วเนาะ
โดย
บ่เป็นหยังบ่ได้ก็เนาะสาวแตงอ่อนเนาะใครเนี่ยแต่สาวตุ๊กตาเพิ่นใช้หนี้เนาะ
แม่น แม่น
เพิ่นใช้หนี้แล้วเอามาซื้อสายไฟบ่
โดย สามสิบเมตรของบ่ถึงเนี่ยเอาตัวนั้นจะถึงจะบ่ถึงเพิ่นว่า
ซื้อสายไฟมาต่อต่อละอันนั้นบ่ ต่อละ เอาไฟมาแต่เฮือนไม่เท่าบ่บัดนี้
โดย
ดีแล้วได้เงินมาก็เฮารู้จักใช้เนาะ
แม่น แม่น
เออติดต่อ ได้บ่ได้เงินพี่น้องเอ้ยเนาะไปหาเบิ่งเงินก็บ่ได้เงิน
โดย
จักสิเฮ็ดแนวใดแหละเนาะ
แม่นว่าสิ ได้เงินเลยว่าสิซื้อใช้นัดมาต่อไปเฮือนไม่เท่าบ่ได้เงิน
เลยบ่ได้ซื้อซ้ำบัดนี้
บ่ได้ซื้อบ่ได้เงิน
เออไม่เท่าไปใช้น่ะเดี๋ยวนี้
เท่าไปหา ไม้
ฮะ
หาไม้
หาไม้ให้หยัง
เฮ็ดอันนั้นแล้วเฮ็ดหลักไผ่
โอ้
ไผ่
แม่เฒ่าก็อยู่ในเฮือนแต่ว่าเพิ่นไปหาไม้เฮ็ดลักไฟให้ลุงแหล่ต่อให้
โดย แม่น
โอ้
เพื่อนรู้แหละก็ใช้แต่น้ำกับไข่นี่เทิงไผ่เทิงน้ำใส่น้ำเพิ่น
โอ้
เอามาทุบ
ใช้แต่น้ำเฮาก็เสียน้ำเพิ่นเนาะ
แม่น
เสียน้ำเพิ่นคือกันใช้แต่น้ำก็แม่นบ่
โดย
เขาต้องได้เสียมันบ่ใช้แต่น้ำก็ได้
เสียแล้ว เพิ่นที่ใช้น้ำเด้ แต่กินเป็นแม่ว่าว่าบดก็มาโบขบมือแล้วเราก็มือเอาอะ มาแต่เช้า
เราบ่ฮู้เนาะ
แม่น ก็ เราโทรมาบอกนี่โทรก็ไปโทร
ไปยังล่ะ เออ ลุงแหล่แก้เสื้อเลยเนาะ <laughs> แก้เสื้อตากแดดแล้วเจ้าสิฮ้อน <laughs> เออ ไผพาไปมื้อนี้เอ้า
ลูกลูกชายคนนั้นแหละพาไป
ลูกชายอัน ลูกชายอันลุงแหล่น่ะบ่
แม่
ลูกชายลุงแหล่พาไปพี่น้อง ก็บ่อันนั้นคือกันเนาะบ่แล้วก็เนาะ
โดย
บ่ได้เงินก็บ่เป็นหยัง
แม่นอันนี้ก็ยืมเงินเขาแสนหนึ่งว่าว่าสิได้เงินให้แล้ว
ฮะ
ยืมเงินเขาแสนหนึ่งว่าว่าสิได้เงินเดือนนั่นแหละ
เออยืม
ไปว่าบ่ได้ ใช้น้ำมันรถอันนี้
ยืมเงินมาใช้น้ำมันรถ
โดย
แล้วอัน ที่ว่าอัน ชาวอันตุ๊กตาใช้นี่ก็ เอาไปนั่นบ่
โดย
ไปชื่อสายไพ่บ่เกรงใจเพิ่นบ่
แม่น แค่ใช้
อ๋อ โอ้ต่อกันบ่น่ะ
แม่น
มันบ่ถึงเนาะเอาไปว่าเงินเบิดก่อนเนาะ มันเป็นแนวใดลุงแหละ มันบ่ถึงบ่ โอ้
อยากนำเราเราว่าสิมุงว่ะ
อืม
เนี่ยเราไปหาอยู่
คือบ่เอาอันลักอันตัวนี้ใช่เลย ไปไปช่วยแล้ว
เราไปชื่อเด้เราไปชื่อใหม่ยังไผใหม่ตัวนี้เราเอาไว้มุงแล้ววะ
โอ้ยคือบ่เอาตัวนั้นตัวชื่อไม้นะมาไว้มุ้งฉัน
กันน้ำเรา
อ่าติดแต่พี่น้องคนน่ะ
เออพอย้อยดึงไว้
<laughs> เออมันเข่งอะได้ลุงแหล่เอ้ย มันเข่งเรา
เนี่ยเราก็ดึงแข่งอย่างแล้ว
<laughs> เออนี่เดี๋ยวพี่น้องเนาะ บ่ได้เงินก็ยาแต่ว่า ลุงแหล่ก็เราก็ซอยอยู่เนาะ
โดย
เราซอยเฮ็ดให้เราผู้ชายผู้เดียว
แม่
ชายผู้เดียวเราก็เลยซอยเนาะ
แม่น
ถึงไฟมันจะพุ่น
คิดในใจว่าสิได้เงินแล้วสิซื้อเครื่องแม่
ซื้อท่อแน่
แม่นมันบ่ได้
เลยไปซื้อบัดนี้
บ่ได้ซื้อ
อืมแค่นี้แต่สาวทุกตาแล้วแทนเจ้า
แม่น
อันสาวทุกตาบ่แทนเจ้านี่แล้ว
ได้เงินนำเพิ่นว่าสิได้ได้เงินแล้วสิ หาผัวการและเฮ็ด ตัดละหัวมาให้สิเฮ็ดหัว
อืม เดี๋ยวบ่ได้ครับ
แม่น แต่ได้เงินแล้วสิซื้อไก่จะโคนึงมาไว้เลี้ยงในซ้ำนี่แหละนี่ไก่ ได้ พอทำกินข้าวก็ได้ข้าวยัง
อ๋อ แต่ว่าบ่เป็นหยังเนาะ
แม่น
ได้บ่ได้ก็สร้างมัน
โดย
เราก็เสียไปแต่หึงแล้วเด้ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะผิดหวังอีกตามเคยชาวแตงอ่อน ชีวิตอาภัพอีหลีผิดหวังตลอด ถอยมาแล้วค่อยถามแม่เจ้าอยู่ ตอนกลางเว้นประมาณสิบโมงนี่แหละ
โดย แม่น
มาล่ะว่าเจ้ากำลังรอคิว
แม่น
ไปไปกับมัน น้องเนาะ
แม่น
ลูกของน้องแม่
น้อง แม่น
เป็นน้องแล้วเนาะ
เป็นน้อง
เออบ่ได้ซับเงินก็ได้พี่น้องเลย สุดท้ายก็ผิดหวังอีก ธรรมดาแล้วเนาะ
โดย บ่เว้าคนน่ะเป็นนั่นร้อย
หลายบ่
แม่นเป็นฮอดเป็นร้อยเว้ยผู้ เรือนั่งโต๊ะนั่งตั่งก็ยืนเอาผู้บางคน
เอ้าคนเป็นร้อยก็คุณบ่เดี๋ยวนี้
นั่งเอา แม่น คนหลาย
คนหลายแฮง
แม่น
เออแต่เข้าไปยังหลายแท้
เบิ่งเงินหั้นแหล้ว
อืม
โอ้ฟ้าเขาเกิบ
ป้าฮอดเกิดบัดนี้เนาะ
เกิบขาด เกิบขาด ยังบ่มีเงิน
อ่าเดี๋ยว เกิบเราขาดย้อนเจ้าได้ฮะ
แม่น แม่น
แล้วซอยเจ้าแล้วเกิบขาด
ผลผลิตเด้
พลาดเนาะ
แม่น
เด้แม่ตู้อัน แล้วก็ตอกปกเป๊กปกเป๊กปกเป๊กอยู่
โอ้ยเฮ็ดอิหยังก็เป็นเบิดนะฮะ
เพิ่นไหน
กลัวอีผัวค่ะ
ฮะ
กลัวอีผัว
เพิ่นเฮ็ดหยังก็เป็นเบิด
คันเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังมีแต่บอกผัวชี้ นอนเฮ็ดบ่เป็นเราชี้บอกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด้อ
อืม
บางเทื่อมาขดเด้อมาขดเด้อน่ะค่ะ
แรงกว่าผัวแล้วอีก
มีแต่เล่าหั่น แม่น
พี่ลึกอะไรเนาะ
แก้วบ่น่ะ แตกได้ เฮ็ดมันสิแตก น้องอ้อยก็ไปโรงเรียนมานี่
ยังได้มาป่ะ
ยังไปตะแลงเด้มาคือว่าสิได้เงินนี่ช่างให้ซื้อข้าวจีบ่เตบ่บ่ได้เงิน
เออ เดี๋ยวบ่ได้ซื้อ
แม่น
เฮ็ดบ่ละเฮ็ด
เฮ็ดมัน มันสิแตก
บ่ไหวเนาะใช่จังเนาะ
โดย
หมดหวังเนาะ
แม่น
อืมต่างคนต่างซอยกันเรือแต่ท่อน้ำบัดนี้
เฮ็ดได้เฮ็ดบ่ได้หยังก็หัวไปถามผู้ เคยได้บ่ผู้ เจ็ดเดือนแปดเดือนพู้นยังได้
ผู้ไปน้ำกันนะนะ
แม่น ผัวเราลูกเราบ่ได้ถามดอกว่าตายนั่นก็
เราก็หึงคือกันบ่ล่ะวะ
เฮิงแล้วว่ะคันได้เงินเดือนเฮิงแล้วว่ะ
อืม
เรารู้จักกับแม่นี่แหละเราก็รู้จัก แม่ ถามลูกผู้นั้นลูกผู้นี้เราก็รู้จัก
อืมอืมอืม
เฮือนเราทางไปทาง ถ้าแบบคนทันนี่เฮือนเราก็ จากเฮือนเราเราบอก
หึงบ่ล่ะวะ
เฮิงแล้วว่าได้
อ่าเดี๋ยวๆลำบากแล้วเนาะแล้วยังสิลงไปเบิ่งอีกอยู่วะนี่
ลงไปเบิ่งหั้นแหละสิลงไปถามแม่นสิลงไปถามอีก
มันมีเวลาไปแล้วเนาะ
มาได้ได้
ปัดติดแต่พี่น้องเอ้ยยากแล้วแบบนี้ ยากสิได้ง่ายๆ
แม่น
บ่ได้ง่ายๆเงินเดือน ค่อยเข้ามาแล้วก็แต่ว่าก็เห็นแต่แม่ตู้เช้านี้
โดย
แม่ตู้ ก็เลยข่อยก็เลยบ่ได้อันนั้น
เจ้าเขียนมาเมื่อกี้บ่เป็นอ่าน
เจ้าบ่ได้เป็นอ่านจังดีบ่
ล่ะ แม่นร้านแล้วว่าน่ารักมันว่าอ้าวมันยังน่ารัก
น่ารักนี่ใช้ข่อยเขียนว่ามาแล้วบ่ข่อยว่า
เพราะว่าน่าฮักมันว่าอ้าวมันยังน่าฮักอยู่ว่ะ บ่แม่นบ่เราเขียนว่ามาแล้วบ่ฮะ
อืม
เนี่ยเราเขียนแบบ ก็เราอะน่าฮักกับเป็นตาแพงแล้วว่ะอ้าว มึงเป็นอ่านนะว่าเป็นตาแพงว่ะหัวแล้วมัน
โอ้ย แล้วก็หัวบ่
ไม่เท่าแล้วหัวขวัญแม่นบ่เตะว่ะ น่ารัก
ข่อยว่ามาแล้วบ่ข่อยว่าเขียนว่าดัน
เป็นตาแพงมันว่ะ
ไปไกลแล้วเจ้าดิฉันแตงอ่อนเลย
แม่น ร้านนั้นแหละผู้
เราหยอกไปจัก โน
มันบ่เป็นหาบ่เป็นอ่านนะ
แล้วก็บ่เป็นนั่นคือกัน
แม่นมันว่าน่ารักมันยังน่ารักเนาะ เราไปเขียนว่าเป็นตาแพงหั้นแล้วว่าน่ารัก
เออ โดนลานตัวเลยเจ้ากันเนาะ
แม่นไม่เท่าก็แห้งก็ได้ไม่เท่าก็บ่เป็นหัวละหัวขวัญ
เพิ่นสิเขียนจังซั่นจังไดก็ถามว่ามาแล้วบ่ข่อยว่า
อันนั้นแหละ เช้ามึงก็บ่เป็นอันนั้นแหล้วกูยังบอกให้มึงลงโรงเรียนมึงบ่จักกะ ไม่เท่าอ่ะ เช้ามึงก็บ่เป็นมึงก็ลงล่ะ
อ๋อแต่เราคือผังสูงแท้น่ะ
บางสูงยังเป็นราศีนั่นนะ
อ๋อ
เราก็บ่ได้ใช้ชูงดอกให้ยันราชิตันอ่อย
อืม
ให้วิทย์รถไทยเขา
โอ้วิทย์อยู่แล้วรถไถเนาะ
แม่น
สามสิบเมตรก็บ่พอเนาะ
พอ
ไปต่อจากตรงนั้นอีกตัวแดงอีก
โทรไม่เท่าชุนนั่นนี่แหละ นี่นั่งอ่อยมาเลยมันเลิกแล้ว
เลิกเรียนหรอบ่
แม่น
มาน้องอ้อยมานี่
ลูก เลิกไหมลูก มานั่งพัว
เอออย่างดอกแดกดอกแดกอาบน้ำอยู่ว่าแต่ละมื้อนะฮะ
อ้าวผมว่าไปโรงเรียนอะไรดิ
อ่ามานั่งใกล้กันแล้วสบายดีก่อน
สบายดีไหม
สวัสดี
นั่งดีๆเออนั่งดีๆเด้อเจ้าเป็นสาวเลย
นั่งนั่งจะดี อ๋อน่ะ
อืม
ยัง
โรงเรียนอยู่บ่มานี่
ลุง
เขียนตัวกอไก่เป็นแล้ว
เป็นเป็นแล้ว
ลองลองลองท่องกอไก่ขอไข่ดู จบอยู่บ่ กอไก่
มันเป็นแบบบ่เป็นนั่นแหละ
กอไก่
ขอไข่
กอไข่
ข้อควาย
กอควาย
เอาจบต่อไปดิ
กอไก่
อ่ะบอกไป
กอไก่กอควายกอหัวจอจอกชอเสือชอช้างอยุงดอเด็กตอตาฟอฝุ่น
ทอทง
ตะทองอไฟ
ทอทง
ตะทง
ทอทุง
ตะทุ่ง
ทอทุงแล้วเป็นหยัง
มันเป็นเลย
ปอไฟ
นอนก
นอลูก
นอนกแล้วเป็นหยังบัดนี้
บอแว่
เออ
ปอปลาปอผึ่ง
พอผล
ปอคน ปอไฟ
พอภูก่อน
ปอผู้
พูด บอกว่า
ปอไฟ ยอยา
หมอแมวก่อน
บ่แมว
อเอล
มันเป็นมันเป็น
แล้วยอยา
ยอยา
ลอลิง
ลอลิง
ลอลิงเรียมหยัง
ฮอหาน
พอผู้
ปอผู้
พอไพ่หมอแมวยอยาลอลิงบวี บวีเรียมหยัง
โอ้ยมันเอามันบ่มี
อืม
แน่งงเลยมันก็ มันเป็นเป็น
ปอได้แต่ปอหนึ่งบ่
ปอสอง
โอ้ปอชองอ่ะ
เพราะเขาอยากเอาขึ้นมันบ่เป็นหรอกอยาก
นั่นน่ะเขาเจ้าเราใหญ่เฉยเนาะ
แม่น
เราใหญ่แต่ว่าเราบ่ได้หนังสือปานใด
ตากินนมก็
ฮะ
เจ้าจะกินนมแม่บ่น่ะจะไปเฮ็ดได้น่ะ
กินนม
ยามันมึงตามมันขึ้นเฮาบ่ได้
ดีๆสาวเอ้ยเจ้าต้องนั่นเด้อ
โดยบอกเพิ่นไง
เลย
เบิ่งกล้อง
แล้วก็จะเอาเงินให้ทางอ้อยสิบพัน
หนบเอาเด้อลูกเด้อ
เอา ไว้โรงเรียนมื้ออื่นเด้อ
โดย
เลย
โดยไว้
เลย
โอเคเอา
ขอบใจเพิ่นมื้อ
ขอบใจ
ไว้โรงเรียนมื้ออื่นเดี๋ยวไปซื้อเบิดได้มื้อนี้เนาะใช่ว่าเนาะ
โดย โดย
เลย
เพื่อสิหาเงินได้สิบพันบ่ได้ง่ายได้
แม่นบัดนี้
เลย
เบิ่งกล้องเด้อลูก
เออ อาบน้ำหน่อยเด้อ
โดยบอก
เลย
เจ้าอาบน้ำแน่แล้วก็
อาบไหม ฮะ
เว้านำคนแน่
ฮะ เธอสี
ข้าวจี
ข้าว่จี
บ่ได้ซื้อเนาะ
หมดแล้วบ่ได้ชื่อ ได้
ซื้อบ่ได้ซื้อ
มาแม่
อันนี้พี่น้อง
คือจะกินขนม
อันนี้ ลูกเราอยากข้าวจี้แต่ว่าแม่บ่บ่มีเงินซื้อไปก็บ่ได้เงิน แล้วแล้วบัด
แล้วยังไปชื่อละชื่อข้าวจีใช้นมค่ะ
อ่า ข้าวจี้ปาเต้ก็บ่
หาพันหนึ่ง
จีบตี
ได้ซื้อ เฮ็ดได้จ้ะ
มันลอยว่าในกล่อง
จีบตี
อยากให้อยากกินข้าวจี้เนาะแม่บ่มีเงินซื้อเนาะ
แม่น แม่นมันเคยกินข้าวจีปะเตเด้
ตะกี้บ่ตั้งแต่เจ้าไปเอาเงินได้แล้วแล้วเจ้าซื้อมาบ่แต่เก่า
แม่นบางเทื่อพอพูดไปแล้วก็ชื่อมาเป็นหาก้อนหกก้อนมาให้กิน
ตะกี้นะบ่
แม่น
เออ ตะกี้นะเวลาจะอันพ่อคนไปแล้วซื้อมา
แม่นมัน บ่มีพอแล้วจะไม่ได้แล้วมันเคยได้กินข้าวจีปะเตเด้ พอซื้อมาบ่ได้สร้างอะไรให้พอซื้อมาให้ซื้อห้าก้อนหกก้อนมาไว้ให้กิน
เวลาพอช่างพ่อแล้วได้กูเทื่อบ่
แม่น
บัดนี้มันบ่ได้ติเนาะ
ฮอดพ่อแม่นชื่อฮอดพ่อบ่ได้กินดอกไว้ให้ลูกฟังว่า
อืม
เออนั่ง เออเขียนอยู่หั่นแหละลูก เห็นเลย ใช้มึงเขียนมาเบิ่งดู
ใช้ใช้ใช้ เขียนไปได้ล่ะ
มึงเซ็งอ่ะ
ใช้เบิ่งดู
เรียกเขาเขียน
โอ้เขียนไปทั่วที่ทั่วแดน
แม่ครูให้เขียนไว้นี่ เอาไว้ได้เงินเอาไว้ไปโรงเรียนมือ
ซอสร้างนี่ พอปู พอพัดพอปูพอไฟ
มึงเล่นลูกเลยอันได้ตัวใครค่ะ
โอ้
ไก่เข่าได้ชวนค่ะ
เจ้าเขียนยังอันนี้ เจ้าบ่เขียน
บอกเพิ่นไม่บอกมาไหม แล้วให้เงินสิบพันให้หน่อย
เงินสี่พันว่าเพิ่นสิเขียนเป็นบ่เขียนเป็นครับ โอ้ย เนาะ
แม่
ไปไปไปลินอยู่ไปเจ้าไว้นะ
ไม่เล่น
เมื่อเท่าแล้วก็หายางมัดอยู่เนาะ
แม่
หายังไม่เท่า เอ้ยนี่มามาเที่ยวนี่
นี่มาเชือกน้ำลาวอันนั้นใหม่อันนี้ค่ะยางอันนี้
มาเดี๋ยวจะให้ไปรถให้
เออ
อันนี้พี่น้องเนาะ อย่ามันล่มบ่
แม่
เออมันนี่ก็ผิดหวังตามเคยตามที่นั่นได้แล้วพี่น้องเนาะ ชีวิตคนเฮามันก็
แพงชายนี่ค่ะชะ
แม่นละ
สามสิบ
แม่นละสิบปลายพันบ่
สามสิบเมตรห้าสามแสนแปด
นั่น สุดยอด
หายืมเงินเขาได้ใส่นะแปดสิบ
อืม
คืนเอา
แต่ว่าบัดเจ้าผัดเกรงใจเพิ่นเนาะก็เลยต้องได้ต่ออยู่เฮือน
แม่ แม่
ไม่เท้า
หาย
อืมอืม อ๋อได้สาวอ้อยอ้อยก็เป็นสาวแล้วนี่ ปีหน้าก็เอาผัวแล้วนี่ เอาบ่
บอกเพิ่นมันว้าวอ่ะนี่ ใหญ่ก้อน
อืม เอ๋อโอเคบัดนี้จังใดก็อยู่ดีมีแฮง
โดย
มีแต่ว่าต่อสู้ไปเรื่อยๆแหละได้บ่ได้ก็เฮาก็ต้องทำใจไว้เนาะ
โดย
เฮาก็บ่มีความสามารถสิได้หรือบ่ได้เฮาก็บ่ได้เป็นคนกำหนดเด้
โดย
เนาะ โอเคสบายดี
แม่ สบายดี